เขาคือเขาด่านนึกก็ครับ ไปครับคนครับ ดูครับ ใครนั่นนะครับ คนครับ นี่ครับ ไปครับ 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 ดูครับ
เข้าไปแล้วลุงพันธุ์กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนเขาเลี้ยงน้ำ น้ำอะไรเขาบอกว่าให้ทำให้ ยูทูบเบอร์ที่จะไปก่อน
นี่ครับไปครับ
เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่กินทีหลัง
ขอบคุณนะครับ
เพราะว่าที่บ้านลุงให้หมดแล้ว
นี่ครับ
เฮนดี้ยังไม่ได้มาให้ครบหมดแล้ว เห็นยายเฮนดี้บ่เลย
แล้วไปเมื่อบ้านที่เห็นคนน่ะ
ในบ้านในหน้า
บอก
นี่บ้านนี้
ขอบคุณนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะคะดันดันสี่
เมื่อบ้าน
ป้าไทยบ้าน
ร้อยนะคะ
นี่ครับ
ดันดันพันไลค์นะคะ
กล้องค่อยหายไปไหน
นี่นะครับนี่ครับ
ค่อยวางไว้ตรงนี้นะคะ
นี่ครับ
อีหยังอีหยัง
รถงานไทยกันนะครับ
ไม่หยัง
จ้า
หนเอ็นครับ
กล้องคอยก็เห็น
เห็น
มาก็จะได้มี
หนเอ็นครับเห็นทองเอ็นคืออะไรครับ
ไปตั้งไว้นี้คอยไปเสิร์ฟน้ำมากอะ
เงินนี้เรา
ทุกอันนะครับ
เสือเอาไปบอก
นี่ครับ
ยาก
เอาไป
ลูกไฟเสื้อไปไหน
เสือเอาไป
เออ
เป็นยัง
เดี๋ยวหยุดขา
นี่ครับ
อันนี้ก็เขาอยากได้ดูแต่ว่าคุณอนุวัฒน์เขาอยากได้เขามีใจช่างเขาจะเอาไปแจกว่างเยี่ยมเขาไม่ได้ไปแบบ
ดูครับ มีทางให้เห็นครับ
ช่างมันเหลืออยู่นี่เลย
ก็ใครบ้านครับ
ฮะ
ใครท่านนะครับ
โอ้ย
เอ็นโอครับ เห็นเออไปยะที่อำเภอศรีศรีอำเภอศรีพันครับนี่ครับนี่ต้นประกอบครับ
คุณอนุวัฒน์เอากิโลนึงแต่ว่ามันละเกินอยู่นี่นะได้เยอะเขาไป
เห็นครับนี่ครับ คือครับ
ใส่แล้วนี่รถพี่ไทยบ้านนอกนี่แล้วหน่อไม้น่ะหน่อไม้กับ
หน่อไม้เหรอใส่รถไปแล้วเหรอ
อ๋อแม่ทิน
ครับ
คุณบุญญาภาอยากได้เบอร์เจ้า
ใคร ผักหวานคุณอนุวัฒน์เอาแล้ว
เมื่อลายมาไหนนี่เมื่อนี่
ยังไม่ได้สั่งคุณเอากิโลนึง
นี่ครับคนครับ
แห้งของป้านี่
นี่ครับโอ้โห
อะไร
ตอนนี้เห็นบอกว่า
มีไหม
เอ็นอยู่ที่
มีหน่อไม้แล้วก็
หน้า
อะไรนะ
ลานน้อยครับคนครับ
ผลไม้นะฮะ
เนี่ยเนี่ยบักเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
รถไปแล้วนะฮะ
เนี่ยเสือบักเนี่ยบักอะไร
ให้คุณยาภาศูนย์เก้าสาม
มะละกอด้วย อันนี้บักแง้ว
เออเลยเอาไปเลยกระสอบนึงเลย
หกหนึ่งสองเจ็ดห้าหกเจ็ด
กระสอบหนึ่งเลยเหรอเอามาจากไหนอ่ะ
เออ เห็นไม่ดาใส่กระสอบไป
ได้ไหมคะไอ้บุญญาภา
โอเคครับนี่ครับ
ศูนย์เก้าสาม หกหนึ่งสองเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลุงพันลุงพันลุงพัน
ใช่ครับ
ได้ไหมคะไอ้บุญญาภาทันไหมคะ เข้ามาในไลน์ได้เลยศูนย์เก้าสาม
เป็นครับ
หกหนึ่งสองเจ็ดห้าหกเจ็ดค่ะ
ไปฮะ
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะปลาแห้งที่นี่ยังมีค่ะ
อันนี้ก็ไปเอาพัดลมมาบอก
โอ้โหอ่านครับนาครับโอ้โห
บอกไปด้วยนะคะที่อ่านคอมเมนต์ช้าเกินไปนะคะ
นะครับนักเรียนครับทางส่งครับเรียนที่
น้ำมนต์ไปไหม
อ่าจะเอากี่
สั้นครับ
น้ำมนต์ไม่ได้ไปนะรอบนี้
ห่อคะจะเอากี่ถุงคะถุงละร้อยถุงละร้อยนะคะปลาแห้งของพี่ฮันนี่นะคะ
คุณครับไทยข้างหน้าครับ
อ่าคอมเมนต์เข้ามาใหม่ค่ะคอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะคุณนะ
เฮรถไอควันครับ ไอไอไออำเภอครับ
รอแม่ ด่ามาอ่านคอมเมนต์
ไอยะของไทยนี่นะครับ นะครับ
ถ้าสั่งของ
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอให้เอ็นทางเลยครับ
ต้องน้องมุนมี มีเบอร์แม่ถิ่นไหมคะ
ครับผม
แม่ถิ่นบอกแล้วนะคะแม่ถิ่นบอกแล้วนะคะ
ฝากตรงนี้นะ
อ่ะคอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะคุณอะไรเนาะพี่สมอปลาแห้ง
ก็มี
นี่ครับ
นะคะ
เอฟซี เลี้ยงน้ำด้วยคุณอะไรเลี้ยงนะ
ลูกนี้
คุณสุนี
นัทวัฒน์บอก
แล้วก็
คุณทูนี่ครับ
คุณอะไรนะ
กี่แก้วครับ
นี่ครับ
คุณสุนีเมื่อวานยี่สิบห้าแก้วทำไปแล้วห้าเหลือยี่สิบแล้วก็
มัน มันมันมันมัวมัวนะคะ
นะฮะ
มีพี่กรรณิกาพีเอ็นอีกสิบ
อ่ะคอมเมนต์เข้ามาใหม่ค่ะคอมเมนต์เข้ามาใหม่
ครับ
เป็นรวมแล้วเป็น
จะเอากี่ถุงคะ
ยี่สิบกับสิบเป็นสามสิบเนาะ
ปลาแห้งของพี่ฮันนี่นะคะยายโจ้กำลังไปเอามาค่ะจะเอากี่ถุงเนาะ
สามสิบแก้วนะวันนี้เนาะนะฮะเฉพาะวันนี้นะฮะ
หาจิต
ลุงกำลัง
เฉพาะวันนี้นะสามสิบแก้วนะครับผมนะ
แอครับ นี่ครับ
อาซี
แม่มาต่อยก็ยังไม่ได้ไปค่ะแม่มาต่อยก็ยัง
ไม่ได้แวะร้านตายายเหรอ
คุณเทพศรีคุณจำปีสวัสดีครับ
โอ้โห
ไม่ได้แวะร้านตายายเหรอ
ผมนะ มาก่อนแล้วก่อนที่แอดเอทิปจะบอกอ่ะ
ไปทำงานครับนี่ครับ
ก็เลยมาซื้อก็เทิงทู ซื้อเทิงทูมาแล้ว
นี่ครับ
กะเพราทะเล
ทุกคนครับ
น้ำแดงน้ำแดงสุดา
อยู่ที่รถ
จ้าค่ะ
มะละกอ
นี่ครับ
เมื่อเมื่อกี้ไทยบ้านนอกไปไหนแล้ว
อ๋อไปนั่น
บรรยากาศนะอะไรครับ
ค่ะ
อ๋อยังไม่ออกใช่ไหม
นี่ครับ
ยังรอปลาอยู่
อ๋อ รอปลาอยู่นะ
นั่นไปรอปลาอยู่
เอฟ ซีบอกว่าอย่าให้มะละกอโดนแดดเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแล้วมันจะไม่กรอบ
เออมะละกอเพิ่งเก็บใหม่ๆ
ใส่เลยไป
ไม่ดาเพิ่งเก็บเมื่อเช้าใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับ
เก็บนี่เก็บจากต้นนี้แหละ
อ้าวเก็บจากต้นนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อมะละกอเพิ่งเก็บตะกี้จากต้นนี้นะฮะทุกคน
ค่ะเพิ่งเก็บจากต้นนี้แหละค่ะ
อ่ามะกอบาง
โอ้ทำไมลูกมันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โหนะครับ
อ้าว
ไม่เคยสังเกตไง
ก็ใครครับ
มะละกอนะ
มันพอดีตำนะสวยด้วยนะ
นี่ครับ โทษ
มะละกอ
สวย
นะครับ
ถ้าถ้าถ้า
ด้วย
อืม
ทานต้องไป
นี่ครับ
ต้องไปบ้าน บ้านปลูก
อืม
นี่ครับ
คุณนุจรีคุณสังวานคุณ
นี่ครับ
นะครับคุณต้มครับผมขอบคุณนะครับ
อัลโหลคุณค่ะ
ฟีเวอร์ชาแนลน่าจะใส่
ขอล้างมือหน่อยโอ้ผักหวานงาม
สองข้างให้น้ำหนักเท่ากันนะ
อืม
แท้
หนักข้างเดียวนะอย่างที่หาได้
นั่งอยู่ที่ร้านครับ
นะคุณ จี เอสซี
เริ่มกันครับนี่ครับ
คุณธัญลักษณ์นะสวัสดีครับคุณจารุพรนะขอบคุณครับผม
แล้วไปไหนตอม
อ่าบายบายนู่น
คุณโสพล คุณ
ได้ครับ
แหละ
เกวลีสวัสดีครับคุณฝนอโป้นะ
นี่ครับ อันนี้ครับนี่ครับ
ด้านบน
น่าจะเอาพัดลมไปด้วยนะฮะกระติกไป
นี่ครับ
นะ
นี่ครับ
นี่นะน้องไอเดียเตือนพัดลมมาแล้วนะ
นี่ครับ เฮดโอครับ
แต่ไม่แน่ใจว่า
ต่อครับคนรอโอกอครับนี่ครับ
เพื่อเพื่อ จะเอาไปด้วยไหมนะนะครับ
นี่ครับ
ร้อนใช่ไหม จริงๆก็ต้องมีแบบของใครของมัน
สวัสดีครับไรยอน นี่ครับ
อ่า
ปลาไป
ก็ขอบคุณ
โอ้โหนุ่นเต้ครับ
ที่นะ
นี่ครับนุ่นเต้ครับนี่ครับ
แล้วจะโอนบัญชีเข้าของแม่ถิ่นบอก
นี่ครับเต้ครับนี่ครับ
ขอบคุณคุณสุนีนะที่เลี้ยงน้ำนะ
ของพี่อันนี่นะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่เสือจะกินน้ำกระชาย
ห้าถุงห้า ห้าถุง
เพราะว่าซื้อกระชายมาแล้ว
ถุงละร้อยเนาะห้าร้อยบาทนะคะขอบคุณนะคะ
เอากระชายอุ่นนะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่า
เงินนี้จะโอนเข้าบัญชีของแม่
ยังยัง
อ่าครับ
เอาห้าถุงค่ะ
นี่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 เขามาเอาปลาไปให้อยู่
ห้าศูนย์ครับ ห้าปลาครับ
ไอ้แม่บุญหินตาสังนี่
ปลาแช่งครับปลาแช่งครับโอ้โหเข้าเลยครับ
อ้าวไม่นับเป็นถุงเหรอ
อ๋อนับเป็นถุงอยู่ค่ะห้าถุง
หนึ่งศูนย์ครับสอง
แล้วนับเป็นถุงก็ไม่ต้องมีตาชั่งไง
อ๋อสร้างผักหวาน
สอง
อ๋อจะชั่งผักหวาน
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม
อันนี้คือถุงละ
ห้า
ถุงครบเลยเนาะห้าถุงนะคะเอาไปขึ้นรถค่ะ
ร้อย
ไอ้แม่บุญหินตาสังนี่
สอง ปลาแช่งครับวันครับ
ก็ไปพร้อมผักหวานเลย
เอาเด้อเพอจะเอาเด้อเด้อ
อืม
อ่าให้ครับขอทวันครับ
น้ำนะคะทางนี้ก็มีน้ำนะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
แล้วไม่ได้แล้วผักหวานเอาไปไหม
เป็นครับ
ช่างช่างช่าง
นี่ครับ เป็นครับนี่ครับ
เพราะว่าคุณละออยากสั่งผักหวานก็หนึ่งโลแต่
คุณเดือนสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ
ที่ สั่งแล้วก็จะ
บ่าวนกฝากเอาหน้าไปเสิร์ฟคนนี้
เป็นครับ ให้คลิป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 
คุณได้คลิปอยู่บอกเอาไป
ดูไหน
อ๋อ
มันบ่เห็น
แดงไอ้นี่มรกตนะมรกตมะนาวอร่อยมาก
ตั้งยา
ครับคุณครับ
ไหนไหนขนาดไหนผักหวาน
ที่มีแต่สูงสูงนะ
ไม่มาต้องตั้ง set up ก่อนใหม่อีกรอบนึง
ดูดิเสือมาดูดิ
ทำก่อนทำดู
คุณครับ
เป็นอะไรเนี่ย ไม่เสียรอรอแป๊บนึง
ไอ้ไอ้ไอ้ไข่
กินแม่นกกินแม่กินเลยกินเลย
อ่าได้แล้วได้แล้ว อ่าแล้วค่อยใส่
เพิ่นไปแล้วกินเลยกินเลย
ข้อ
ผักหวาน
ก็ได้จ้ะ บ่าวนกกินเลย
น้ำหนักเท่าไหร่โลละเท่าไหร่แม่บุญถิน
ข้ออีกข้ออยู่อีกข้อเขา
อร่อยมากนะ
เขา
อร่อยมากๆ
ถ้าเหลือโลก็จะให้เขานี่
อันนี้มันหนึ่งโลหกขีด
นี่ครับคนครับ
โอ้ยนกเปี้ยไปเอาอีหยังมากินดอกลูกละ
อ่า เขาจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
มันไปครับ
เขาสั่งโลนึงแต่คุณอนุวัฒน์สั่งโลนึงแล้วก็ให้เขานี่หกขีดก็พอเพราะว่ามันหมดแค่นั้น
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เพราะว่าเขาเขาสั่งเราก็ไม่ได้เก็บมาแบบ
พี่เสือไปบางเยี่ยมหรือครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะน้องคุณตาม
ยายยายเอาน้ำมรกตป่ะนั่น
ขอจบคลิปได้ครับนี่นะครับบ๊ายครับ
ไปไหม ไม่เห็นคุณตามคุณตามไปไหน
นี่ครับคนครับ
เห็นไหมไม่เห็น
ก็ออกไปหกขีดเนาะ
กดใครกดแชร์เอเอสเอ็นครับ
อืมพี่เสือยังไม่ได้ไปตอนนี้กำลังรอหา
ครับ
เขาแต่ที่หวังเรียกให้
เพื่อนๆที่ช่วยหารค่าน้ำมันก่อน